สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน Powering the future Empowering the people หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทย ส่งทุกความสัมพันธ์ สู่ทุกความสำเร็จ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็เราจะนำหลวงพ่อทองคำนะคะไปประดิษฐานหน้าองค์จริงค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะคะหลวงพ่อสมเด็จธงชัยท่านก็บอกว่าให้เรานำไปเหมือนกับไปบูชา
ครับ
บูชาแล้วก็รับพลังดีๆ
ขอพรความเจริญความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ทุกคนที่ นะอยู่ในประเทศไทยมีความร่มเย็นเป็นสุขกันไป
เราก็ถวายนะคะมะม่วงสีเหลืองทองกับองค์หลวงพ่อทองคำค่ะ
ใช่ อ่าดีนะเป็นสิริมงคล่
ใช
อ่านี่
อย่างนี้เลย
เออเอออันนี้นะเป็นสังฆทานคุณผู้ชมแตะไปด้วย
เออ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราฟังนะคะคุณก้อยค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะก้อย
ะสวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เนี่ยจะบอกว่าแม้เราจะมากราบแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ยังอดไม่ได้ในความงามขององค์พระพุทธรูปที่งามมากค่ะพี่ก้อย
องค์หลวงพ่อทองคำความ
ค่ะ
Amazing ที่เมื่อกี้ได้บอกก็คือแยกได้ทั้งหมดเก้าส่วน
อ๋อเก้าส่วน
ใช่นะคะในสมัยก่อนนะคะการที่จะหล่อพระให้มีเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
ทำได้ยากมากนะคะการที่เราทอนเป็นส่วนต่างๆค่ะเพื่อให้เนื้อเนี่ยเนียนเป็นชิ้นเดียวกันได้ง่ายกว่า
ค่ะ แต่หนูเห็นสังเกตเนี่ยตรงพระเกศาจะไม่เป็นสีทองเพราะอะไรคะ
อ๋อต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าองค์หลวงพ่อทองคำเนี่ยทำจากทองคำ
ฮะ
ที่ค่อนข้างบริสุทธิ์นะคะ
ครับ
อืม
แต่มีความอ่อนมากก็คือต้องมีการผสมในส่วนของแร่ธาตุต่างๆหรือว่าในส่วนของเนื้อเงินต่างๆ
เออ
ครับ
นะคะเพื่อให้มีความหนาแล้วก็
อืม
อืม
ขึ้นรูปได้นะคะฉะนั้นแต่ละสัดส่วนขององค์หลวงพ่อทองคำอ่ะก็จะ เหมือนความหนาของทองคำปริมาณของทองคำเนี่ยไม่เท่ากันพระเกศมาลาเนี่ยค่ะเป็นทองคำ
อ๋อ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอ
โหอยู่บน้สุด
เปอร์เซ็นต์ ค่ะเปลวรัศมีเพลิงด้านบนสุดเลยนะคะค่ะก็หนัก
ค่ะ อ่าเป็นรัศมีเพลิงค่ะ
สี่สิบห้า กิโลกรัม
โอ้โห
เป็นทองค่ะเฉพาะ
เฉพาะ เฉพาะแค่ตรงพระเกศมาเลยสี่สิบห้ากิโลกรั
เฉพาะ
โอ้โ
ม
ใช่ค่ะ
ห
หนูสังเกตนะตรงตรงเอ่อที่เป็นพระเนตรอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนไม่ใช่วัสดุธรรมดาด้วยเนี่ยที่เป็นสีขาวๆช่วงตาขาวอะค่ะค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าตาขาวเนี่ยค่ะก็จะเป็นเนื้อมุก
ค่ะ อ๋อ
ค่ะถ้าเป็นตาดำเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นนิลอัญมณีดำก็คือแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่อดีตแล้ว
โอ้โห
ก็ก็ถึงบอกว่าองค์หลวงพ่อทองคำอะค่ะท่าน
โอ้
<laughs> ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะท่านสามารถอยู่รอดอะค่ะ
ใช่ โอ้โหสุดยอด
อยู่รอดมาถึง
สุดยอดจริงๆ
ตอนนี้อะค่ะ
จริงๆใช้คำถูกต้องเลยนะ
ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เขามาไหว้หลวงพ่อทองคำอะสายมูอะเขาต้องมีเรื่องที่จะขอองค์ท่านแล้วได้เป็นพิเศษอะพี่ก้อยอยู่ที่นี่มาต้องพอรู้แน่ๆเลยอะเออเขามาขออะไรยังไงกัน
บอกซิบอกซิ
ถ้าเท่าที่ก้อยรู้อะค่ะส่วนมากเลยอะค่ะก็จะขอเรื่องการงาน
คะ
การเงิน สุขภาพ
หลวงพ่อสมเด็จบอกว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะของจีนก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภอ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ก้อยว่าจริง
เออเพื่อนร่วม
คุณก้อยเคยเห็นเคยเห็นคนแบบว่าแบบมาแก้บงแก้บนอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ พี่ว่ามาถวายดีกว่าไหม
อ่ะเออถวายอ่ะเออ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 
มาถวายมาถวาย มีค่ะมีไข่ มีแกงเขียวหวานขนมจีนแต่ที่ก้อยเคยถาม
อันนี้ ฮะ
ไข่เนี่ยค่ะส่วนส่วนมากก็คือมีสูงสุดถึงเป็นพัน พันพันฟอง ก็จะเป็นเรื่องการเรียน
เมื่อได้มาสักการะหลวงพ่อทองคำเชื่อกันว่ามาขอเรื่องการงานหรือจะขอเรื่องเงินทองก็สมหวังรวมไปถึงการศึกษาต่อสอบเข้าเรียนก็มาขอกันได้นะคะและเมื่อขอสำเร็จก็นิยมนำไข่ต้มหรือขนมจีนแกงเขียวหวานมาถวายกันค่ะ
เป็นเรือเลยได้นี่
เนี่ย
ใช่ค่ะเราจำลองเรือสำเภาขนาดจริงแต่ครึ่งลำ ตรงนี้เราก็จะเป็นโมเดลถนนเยาวราชจำลอง
นี่อันนี้แบบ
ในสมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะ